ภาพกระดาษที่เต็มไปด้วยคราบเลือดกำเดาที่ไหลของเด็กหญิงในจังหวัดกำแพงเพชร รวมถึงภาพแผงแอร์ที่เต็มไปด้วยฝุ่น ถูกนำไปเผยแพร่ในเพจ Drama Addict เป็นการสะท้อนสภาพปัญหาผลกระทบจากฝุ่น PM 2.5 เข้าขั้นวิกฤต โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือ ยังมีเรื่องราวของนกตะขาบดง นกขนาดกลางลำตัวหลากสี อ่อนแรงและตกลงมาที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง ใกล้กับสวนลุมพินีกลางเมืองกรุงเทพ นายสัตวแพทย์ประจำศูนย์วิจัยและบริการวิชาการทางสัตวแพทย์ คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เปิดเผยกับตัวจริงสนามข่าวว่า นกตัวนี้มักอาศัยอยู่ตามป่า ทั้งในพื้นที่ภาคตะวันตก ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงใต้ และภาคใต้ บางครั้งมักจะบินอพยพผ่านกรุงเทพ และครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน เมื่อบินผ่านกรุงเทพแล้ว เจอกับปัญหาฝุ่น PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานน่าจะรู้สึกแสบตาแสบคอ หายใจไม่ถนัด สุดท้ายร่างกายแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้ลดลง จึงตกลงมาจากท้องฟ้า ล่าสุดได้รับการรักษาและถูกปล่อยไปตามธรรมชาติแล้ว
แต่สิ่งที่เราพบจากภาพเอ็กซเรย์หรือว่าภาพถ่ายทางรังสีวิทยาเนี่ยก็คือ ปอดอักเสบทั้งสองข้าง นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะค่อนข้าง ชัดเจน แล้วก็ทำให้นกเนี่ยแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้น้อยลง นกก็น่าจะ หน้ามืด นะครับอ่อนแรง นะครับแล้วก็สำลักควัน จึงตกมาในที่สุด ซึ่งปัญหานี้เนี่ย มันคือ เขาเรียกว่าป่วยอันเนื่องมาจากสิ่งแวดล้อมเป็นพิษ เพราะฉะนั้นเวลามันสูดควันพิษเข้าไปมากๆ มันจึงแสดงอาการป่วยก่อน นะครับ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า เราซึ่งเป็นมนุษย์เนี่ยยังไม่แก้ไขปัญหาอะไร อาการต่างๆเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นกับมนุษย์ด้วยเช่นกัน
เช่นเดียวกันกับข้อมูลจากหัวหน้าภาควิชาวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ป่าอย่างที่เห็น
ที่เชี่ยวชาญเรื่องสัตว์ปีก
ตั้งประมาณ คือผมก็
อาจารย์บอกว่าปกติแล้วนกมักจะมีภูมิต้านทานกับสภาพอากาศที่หลากหลาย
ทั้งศึกษาด้วยแล้ว
โดยเฉพาะนกที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เมืองหลวง นั่นเพราะพวกมันเคยชินกับสภาพอากาศในลักษณะนี้ แต่ทุกวันนี้ปริมาณฝุ่น PM 2.5 เกินค่ามาตรฐาน ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมาก และนานติดต่อกันจึงส่งผลกระทบกับนก
ถ้าเป็นช่วงที่ PM ขึ้นเนี่ยนะครับ มันอาจจะส่งผลต่อนกโดยเฉพาะกลุ่มนกที่เป็นกลุ่มนกอพยพ เพราะพวกนี้เขาต้องบิน ในระยะที่สูงด้วย ถ้าเป็นนกขนาดใหญ่ใช่ครับ คือนี่แล้วเขาต้องการพูดง่ายๆว่า ต้องการออกซิเจนสูงด้วย สมมติว่าผ่านในพื้นที่ที่ PM 2.5 สูง ตอนแรกอากาศดีๆมา แล้วมาเจอตุ๊บมีโอกาสที่จะเขาเรียกร่วงได้
สิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กหญิงในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรและนกตะขาบดง จึงกลายเป็นตัวชี้วัดและสะท้อนคุณภาพอากาศในประเทศได้เป็นอย่างดี เพราะปัญหาฝุ่น PM 2.5 ไม่ใช่เรื่องใหม่ของโลก แต่ประเทศไทยติดอันดับคุณภาพอากาศที่แย่ที่สุดในโลก ติดต่อนานนับเดือน สาเหตุของการเกิด PM 2.5 ในช่วงนี้ของทุกๆปี คณบดีคณะสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อธิบายว่าเกิดจาก2สาเหตุด้วยกันนั่นคือเกิดจากฝุ่นเผาไหม้ของชีวมวล หรือการเผาไหม้แปลงการเกษตรทางภาคเหนือ และเกิดจากการเผาไหม้ของรถยนต์ในพื้นที่ของกรุงเทพ เมื่อสองสิ่งมารวมกันจึงทำให้ปัญหายิ่งทวีคูณ และส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนทุกคนที่ต้องใช้อากาศเดียวกันในการหายใจ
สิ่งที่เราเคยพบก็คือมันมีสารประเภทที่เราเรียกว่า carcinogenic หรือสารก่อมะเร็ง ไอสารกลุ่มนี้เรามีชื่อเฉพาะของมันก็คือกลุ่มของเบนโซเอไพรีน ตัวนี้ทำให้เกิดมะเร็งครับ ยิ่งมีมากมันก็มีความเสี่ยงเยอะ แล้วเราพบตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วมีสารพวกนี้อยู่ ปัจจุบัน ตัวนี้ในกลุ่มของสาร polycyclic aromatic hydrocarbon ก็ยังพบอยู่ในกรุงเทพมหานคร นั่นหมายความว่ากลุ่มของกิจกรรมที่มันมาจากกิจกรรมของการจราจร จะส่งผลให้เกิดพวกนี้ค่อนข้างเยอะ นั่นหมายความว่าในกรุงเทพมหานครฝุ่นในกรุงเทพมหานครที่มาจากกิจกรรมเหล่านี้ จึงเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ถ้าเราได้รับเป็นเวลานาน เราได้รับเป็นปริมาณมาก ความเสี่ยงและอันตรายก็จะตามมา
เช้าเย็นของทุกวันนักวิจัยคณะสิ่งแวดล้อมจะทำการตรวจวัดคุณภาพอากาศ โดยเฉพาะฝุ่น PM 2.5 โดยจะวัดในชั้นอากาศ 3 ระดับ คือ 30 เมตร 75 เมตร และ 110 เมตร ซึ่งในแต่ระดับจะส่งผลแตกต่างกัน
คือช่วงเนี้ยค่ะที่ฝุ่นมันเยอะก็คือเราเนี่ยได้รับอิทธิพลจากลมทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดตั้งแต่จีนมาลาวกัมพูชาแล้วก็ จากเชียงใหม่เข้ามาที่กรุงเทพมหานครค่ะด้วยความที่ว่าลมยังไม่เปลี่ยนทิศแล้วก็มีการ เทศกาลการชิงเผาหรือการเผาไหม้เชื้อมวลทางภาคเหนือค่ะ มันพัดเข้ามาที่กรุงเทพมันก็เลยทำให้กรุงเทพเนี่ย เกิดฝุ่นที่มีค่าพีคเป็นแบบเราจะเห็นว่าแบบเป็น80เป็น100เกิน100อะไรอย่างเงี้ยค่ะในบางวันหรือว่า 2-3 วันติดกันต่อเนื่องเงี้ยมันก็จะทำให้เรามีผลกระทบต่อสุขภาพ มากยิ่งขึ้นค่ะเราก็เลยจะต้องวัดมันเป็นเทรนต่อเทรนเพื่อดูว่าในปีเนี้ย เราจะแก้ปัญหาฝุ่นยังไงในช่วงฝุ่นที่เกิดขึ้นในฤดูหนาวเนี่ยก็จะมีการจัดการที่แตกต่างกันไปฤดูหนาวเกิดจากการจราจรเราก็จะต้องมีมาตรการ ในการจัดการ กิจกรรมการจราจรในกรุงเทพส่วนฤดู ร้อนนะคะช่วงนี้ค่ะที่จะเปลี่ยนเป็นฤดูร้อนเนี่ยมันก็จะได้รับอิทธิพลมาจากการเผาไหม้ชีวมวลที่มีสัดส่วนเพิ่มมากขึ้นกว่าตอนฤดูหนาว เราก็จะต้องมีการจัดการช่วงนี้ว่าจะมีการจัดการควบคุมการเผาไหม้ชีวมวลยังไง
วิกฤตฝุ่น PM 2.5 ไม่ใช่เรื่องใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้น หัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ให้ข้อมูลว่าฝุ่น PM 2.5 เกิดขึ้นมานานกว่า 10 ปีแล้ว และยิ่งทวีความรุนแรงถึงขั้นยากจะแก้ไขและควบคุม ฝุ่นจิ๋วร้ายไม่เพียงกระทบต่อเยื่อบุตาและระบบทางเดินหายใจของมนุษย์เท่านั้น ยังส่งผลต่อระบบทุกส่วนของร่างกายรวมไปถึงสมอง
PM 2.5 นี้ มันสามารถตัวมันเล็กจิ๋วมาก เมื่อมันเราหายใจเข้าไปหรือว่ามันเข้ามาปะทะอยู่ที่เยื่อบุตา มันสามารถซึมเข้ากระแสเลือดได้เลย ถ้าเราหายใจเข้าไปในถุงลมในปอด มันก็สามารถซึมแล้วก็ผ่านเข้ากระแสเลือดได้เลย ทีนี้เมื่อมันผ่านเข้ากระแสเลือดหมายความว่าอย่างไร ก็หมายความว่าเจ้าฝุ่นพิษพวกนี้เองเนี่ยมันไปได้ทุกอวัยวะในร่างกาย แต่ว่าตัวที่จับตามองแล้วก็พิสูจน์เมื่อสักประมาณไม่เกิน 2 ปีที่ผ่านมา ที่ลงในวารสารของสมาคมโรคหัวใจของสหรัฐนั่นเอง ก็ พิสูจน์และชัดเจนว่าทุก 10 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ของ 2.5 ที่เพิ่มขึ้นทำให้มีความเสี่ยงของหัวใจวายหรือว่ามีความเสี่ยงโรคหัวใจประมาณ 4% กว่าๆแล้วก็ถ้าหากว่าเป็น PM 10 ทุก 10 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นจนถึงระดับสักประมาณ 50 กว่าๆ53 54 ตรงนั้นเองเนี่ยก็ทำให้ความเสี่ยงของโรคหัวใจและการตายเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน
หัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่ยังมองว่าภาครัฐทราบถึงข้อมูลการก่อให้เกิดมลพิษอย่างฝุ่น PM 2.5 อยู่แล้ว แต่ยังไม่มีการแก้ไขปัญหาและควบคุมอย่างจริงจัง กรุงเทพมหานครเองก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่พบปัญหา PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานต่อเนื่องนานนับเดือน ประธานคณะทำงานนโยบายกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์จึงมองว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรมีมาตรการให้กับประชาชนทุกคนต้องมีสิทธิ์รับรู้ข้อมูลและอันตรายของมลพิษทางอากาศอย่างเท่าเทียม ต้องแสดงถึงปริมาณฝุ่นให้ประชาชนรับรู้ โดยเฉพาะตามโรงเรียน โรงพยาบาล พื้นที่ก่อสร้าง และพื้นที่เสี่ยง เพื่อการป้องกันสุขภาพและเพื่อการควบคุมฝุ่น มาตรการต่อมาก็คือการเร่งออกกฎหมายอากาศสะอาด หรือ Clean Air Act จากการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ภาควิชาการและภาคการเมือง โดยยึดหลักมาตรฐานสากล และกำหนดเขตมลพิษต่ำ Bangkok Low Emission Zone หรือว่า BLES นำร่อง 16 เขตกรุงเทพชั้นใน ที่ได้รับผลกระทบจากฝุ่นอย่างรุนแรง โดยการควบคุมรถขนส่งและรถสาธารณะที่ปล่อยฝุ่น รวมทั้งการก่อสร้างที่ไร้ความรับผิดชอบอย่างจริงจังในพื้นที่ เพื่อเป็นพื้นที่ต้นแบบในการแก้ไขปัญหามลพิษ
อันดับแรกก็คือพื้นที่ที่ละเอียดอ่อนที่สุด 16 เขตในพื้นที่ชั้นใน ที่ผมบอกไปว่ามีโรงเรียนมากกว่า 300 โรงเรียน มีโรงพยาบาลมากกว่า 40 โรงพยาบาล ต้องเป็นเขตควบคุมมลพิษ ตรงนี้รถควันดำเข้าไม่ได้เลย การก่อสร้างนะครับที่ไม่ควบคุมฝุ่น นะครับ จะได้รับนะครับการปรับ นะการลงโทษหรือถอนใบอนุญาตเลย สิทธิ ในการสูดอากาศหายใจบริสุทธิ์เนี่ยเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานความเป็นมนุษย์นะครับ แต่วันนี้ เรายังไม่ได้รับทราบข้อมูลที่ถูกต้องโปร่งใสเลย ดูตรงนี้ครับ ใจกลางสี่แยกปทุมวัน ไม่มีป้ายบอกฝุ่นเลย หน้าโรงเรียนหน้าโรงพยาบาล ซึ่งพื้นที่กรุงเทพชั้นในมีมากกว่า 300 โรงเรียน มากกว่า 40 โรงพยาบาล ไม่มีใครรู้เลย อย่างน้อยที่สุดมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานถูกต้องไหมฮะ ที่ประชาชนจะได้ป้องกันตัวเอง นั่นข้อที่ 1 ซึ่งผมพูดเรื่องนี้มานานแล้ว และเครื่องตรวจวัดฝุ่นในกทมนั้น มีประมาณหลักร้อยจุดเท่านั้นเอง ที่จริงแล้วต้องมีมากกว่า 2,000 จุด ซึ่งปัจจุบันไม่จำเป็นต้องมีเครื่องแบบนี้หรอกครับ เป็นเครื่องขนาดเล็ก ซึ่งประเทศไทยสามารถทำได้แล้วก็เพียงพอ แล้วก็ขึ้นแสดง ซึ่งเรามีจอโฆษณาเยอะแยะไปหมด แต่ทำไม มีตัววิ่งบอกปริมาณฝุ่นสักนิดทำไมจะทำไม่ได้
ข้อมูลจากกรมควบคุมโรคพบผู้ป่วยมลพิษทางอากาศมากถึง 1,320,000 คน ในระยะเวลาเพียง 2 เดือน จากวันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 5 มีนาคม กลุ่มผู้ป่วยที่พบมากที่สุด คือโรคทางเดินหายใจ ผิวหนังอักเสบ กลุ่มโรคตาอักเสบ โรคหัวใจหลอดเลือดและสมอง มีหนำซ้ำยังพบอีกว่าผู้ป่วยมะเร็งปอดในทวีปเอเชีย 30-40% เป็นผู้ที่ไม่เคยสูบบุหรี่มาก่อนและหากภาครัฐและทุกภาคส่วนยังไม่เร่งควบคุม ประเทศไทยอาจจะเห็นผู้เสียชีวิตจากฝุ่น PM 2.5 เกิน 70,000 คนต่อปีอย่างแน่นอน